หากมีญาติหรือเพื่อน ทำงานเกี่ยวกับระบบราชการ หรือมีรายได้ที่น่าสงสัย น่าสงสัยนี่มันกันหลายๆอย่างบ่นะ ถึงเชิญเราไปกินอาหารหรือซื้อของมาหรือของมาให้นี่เราจะรับได้ไหม หรือว่าตอบ รับคำเชิญไปกินหรือว่าเขาซื้อของมาให้นี่เราทำได้หรือไม่
สักทีถึงจะคำถาม
ก็ว่าเราหรือว่าเพื่อนเรานี่ทำงานเกี่ยวกับระบบราชการ
ครับ ครับ
หรือว่าก็คนที่มีรายได้ที่น่าสงสัย
ครับ
ไอ้บ่าวนี่มันรวยนี่มันไม่รู้ว่ามันทำอะไรผิดกฎหมายมั่งหรือว่าปล่อยเงินดอกเงินกู้มั่ง
ครับ ครับ
ถึงมาเชิญเราไปกินงานเลี้ยง ไปกินอย่างที่บ้านหรือว่าเจอของมาควักโดยที่เรา น่าสงสัยอะว่ามันปล่อยเงินกู้วันนั้นเลยนะปล่อยเบี้ยดอกอะไรแบบนั้นแหละ
ครับ
เอามาให้เรานี่เราสามารถไปกินงานที่บ้านเขาได้ไหมหรือว่ารับของที่เขาเชิญมาควักได้หรือไม่
ครับ
เชิญมาตอบครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์นามประเด็นดังกล่าวนี้ผมฟังแล้วนี่บางใจก็คือ สามารถที่จะรับรู้ได้เลยว่าเป็นคำถามที่เกิดมาจาก ชีวิตจริงๆ
ใช่ผม
การใช้ชีวิตจริงๆของท่านผู้ฟังที่ถามมา
ของถามเพราะว่าแกถามนี่เราก็รับเรื่องได้ว่าโอ้แกนี่อยากจะทำให้ดีที่สุดนะบอก
ใช่ ใช่
ครับ
ในคำถามดังกล่าวพี่น้องครับ ทุกเรื่องใช่ เปื่อนให้ของกินเราผ่านเปื่อนให้เบียร์เราหรือก็เชิญเราไปกินหรือว่าเชิญเราไปเอาเบียร์แล้วแต่เลยเนาะ
ครับ
ท่านเดิมพี่น้องครับก็คือเราต้องโยนมาวิเคราะห์ว่า แหล่งที่มาของทรัพย์สินนั้น
ครับ
แหล่งที่มาของเบียร์อาหารนั้น มาจากฮารัมหรือไม่
ครับ
เนี่ย
อืม
หนึ่งมันถ้าหากว่าเรารู้ชัดๆว่าเบียร์นี้ฮารัมที่เขาให้เรามาพี่น้องเช่นเบียร์ก็ทกเบือ
ครับ
หรือว่าเรารู้ชัดๆว่าอาหารนี้แหละ เป็นอาหารที่ฮารัมเพราะว่า เขาหลักมา
ไปลักงัวมาลักงัวมาเชือด
เนี่ย หลักหัวมาแล้วถึงให้เราไปกิน
อืม ครับ
ถ้ากรณีที่ชัดเจนเช่นนี้พี่น้องการนี้ถือว่าฮารัมไม่อนุญาตให้เรา ไปรับไปทานไปเอา
ครับ
ทุกสิ่งทุกประการอันนี้คือชัดเจนพี่น้อง
ครับ
สองแต่กรณีที่พี่น้องถามนี้ ไม่รู้
มันน่าสงสัยแก่น่าสงสัย
แค่เพียงสงสัย
ครับ
ไม่รู้ แค่เพียงสงสัยเห็น รับราชการ
ครับ
อะไรก็อะไร
ในการตั้ง รายได้ที่น่าสงสัย
อะไรนะสงสัย
ผมก็คือสงสัยแต่ว่า
สงสัยดอก
ไม่รู้เขา
ชัก 50 50
ไม่รู้จะ คือเป็นนี่ผมเข้าใจบ่รับราชการ อาจจะซื้อลอตเตอรี่กับมั้ง แต่ว่าเห็นนะซื้อลอตเตอรี่มั้งแต่ทุกไม่ทุกไม่รู้แต่ก็จะซื้ออยู่มั้งถึงราชการนึกว่าเบี้ยใต้โต๊ะมั้งว่าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ถึงแกก็เลยน่าสงสัยเบี้ยน่าสงสัยไม่ครับไม่ชัดเจนว่าเป็นเบี้ยรำ
ใช่ น่าสงสัย เพราะฉะนั้นกรณีที่สองอาหารที่น่าสงสัย
ครับ
เบียร์ที่น่าสงสัยพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าอนุญาตให้เรากินได้เอาได้
อืมครับผม
ฮารุสนั้นอนุญาตไม่ใช่
ครับ
นะอันอัสลูฟินอัชชาอันอิบาฮะอาซาเดิมของทุกสิ่งก็คืออนุญาตมาก่อน
ครับ
นะก็ถือว่าอนุญาต แต่กรณีที่สามพี่น้องเรารู้ชัดเจนมีเบียร์ฮารัม
ครับ
มีเบียร์ฮาลาล
ครับ
มีอาหารฮาลาลมีอาหารฮารัม
อืม
เราอยากกินเลยทั้งสองนี้นี่
ครับ
แล้วมันปนกัน
อ่า
มันปนกัน
บนกัน
ถ้าปนกันเช่นนี้พี่น้องอุลามะเองในชาฟีอะห์ที่เราอยู่ถือนี่ที่อิหม่ามกอซาลีนำมาบอกเอาคีลัมสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งว่าเมื่อฮาลาลฮารัมเนี่ยเบียร์ฮาลาลเบียร์ฮารัมหรืออาหารฮาลาลอาหารฮารัมของก็ปนกันแบบนี้ไม่ใช่
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่า เราอยากกินไหม ว่ามันฮาลาล
ใช่อืม
อยากกินไหมไม่ใช่ว่าฮาลาล
อืม
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกิน
เพราะฮารัมก็ยังฮาลาลก็ยังอาหารชิ้นนี้ คุณอยากกินไหมว่าฮาลาล
อืม
ฮะไม่อยากกินกินไม่ได้เอาไม่ได้กลุ่มนี้เคร่งครัด แต่กลุ่มที่สองบอกว่า อยากกินไหมว่าฮารัม พี่น้องอยากกินไหมว่าอาหารนี้เบียร์นี่แต่ก็ไอ้เป็นเบียร์ที่ฮารัมเลย นะอาหารที่ฮารัมเลยต่างๆเรารู้วันปนกันนี่
ครับ
อันนี้ไม่ได้อยากกินพี่น้องครับไม่รู้ชิ้นไหนที่ฮารัมเพราะฉะนั้นเอาได้รับได้กินได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันมีอยู่สามลักษณะสรุปให้กับพี่น้องได้เข้าใจตรงนี้
ครับ
หนึ่งก็คือ อาหารเบียร์ที่เขาให้มาชัดเจนว่า ฮาลาล เราก็ เอาได้ เราก็เอาได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดพี่น้อง
อืม
ถึงแม้ว่าเขามีการทำงานที่ฮารัมเนาะ
ครับ
แต่เรารู้ว่าเบียร์ชิ้นนี้อาหารชิ้นนี้มาจากที่ฮาลาลก็ถือว่าไม่มีปัญหา นะแต่กรณีที่สองพี่น้องครับ เราแค่เพียงชักสงสัย
สงสัย
เอ้ยกรณีที่สองเอาอยากกินหละก็ได้ไม่ใช่ ประเภทที่สองอยากกินละเบียร์ที่ฮารัมอาหารที่ฮารัม นี่ก็เอาไม่ได้กินไม่ได้
เอาไม่ได้อืม
สามก็คือชักสงสัย ก็ถือว่าฮารุสไว้ก่อน
อืม
เซก็คือปนกันชัดเจนมีฮารัมและก็มีฮาลาล อันนี้คีรับอุลามา
คีรับอุลามะ
นะเดี๋ยวพี่น้องเลือกตักลีด
อืม ใช่
นะเพราะฉะนั้น หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในประเด็นนี้แต่ถ้าพี่น้องต้องการวาโรบางอย่าง
อ่า
ไม่เอาเลยนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ดีอ่า อ่าก็พอสรุปไปว่า คือสิ่งที่น่าสงสัยนั้น น่าสงสัยนั้นมันไม่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
ก็ฮารุส สามารถที่จะได้เอามาได้แต่ว่าทั้งว่าพี่น้องวารอหมายถึงว่าต้องการเต็มร้อยจริงๆงั้นก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะไม่ต้องเอาของแต่ว่าพี่น้องไม่บายใจนี่ก็ไม่ต้องเอามากินแต่ตั้งพี่น้องเอามันคีรับอุลามะอยู่
ครับ
ก็ตะลิกตาม ทัศนะแต่ว่าสามารถเอามากินได้ พูดง่ายๆว่าสีเทาบ่นะ
ครับ
กตานีฮาลานตานีฮารัมมาปนกันมันก็เป็นที่เทา อ่า